สวัสดีสมาชิกครับ มีอีโคคาร์สวยๆ มาฝาก 1 คันปี 2013 นะครับ คันนี้มี push start นะครับ ระบบกุญแจ keyless นะครับ ระบบสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ คันนี้ชุดแต่งใหม่ยางใหม่ใส่มาให้ครับ สีสวยสภาพดีมากๆนะครับ ใครสนใจอยากได้อีโคคาร์ใช้งานชิลๆครับ ทนทานใช้ง่ายดูแลสบาย ผ่อน 2,900 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปี ผ่อน 5 ปีประมาณ 3,500 นะครับ รถโดยรวมสวยมากๆนะครับ 129,000 บาทนะครับ เครดิตดีออกรถ0บาทนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลสะดวกปลอดภัยประหยัดนะครับ คันนี้มาชมได้เลยครับ ภายในสวยนะครับ คันนี้ระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้ามี push start ระบบเบรก ABS Airbag ครับ รถสภาพสมบูรณ์นะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า 4 บาน ภายในสวยไมล์ประมาณ 140,000 กิโลเมตรนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ เปิดราคานี้เลยครับ 129,000 บาท จะสดจะผ่อนเตรียมตัว เครดิตดีออกรถ0บาทได้เลยครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย จะส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ รถปี 2013 Mitsubishi Mirage เครื่อง1,200 Eco Car ไม่เคยแก๊ส ไม่เคยชน สีสวยสภาพดี แม็กยางชุดแต่งใหม่สวยๆเลยครับ 148,000 กิโลเมตร ไมล์แท้นะครับ ไม่มีกรอแต่อย่างใด โดยรวมพร้อมใช้เอกสารครบ สวยๆ เน้นใช้งานนะครับ ผ่อนเหมือนมอเตอร์ไซค์ เดินทางสะดวก แอร์เย็น ใช้งานได้ครับ Mitsubishi Mirage ก็ถือเป็นอีโคคาร์อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ประหยัดแล้วก็ทนครับ ดูแลสบายแน่นอนครับ เน้นใช้งานนะครับ อำนวยความสะดวกขับไปทำงานรับส่งลูกหลานให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ ให้น้องขับไปมหาลัย ก็แจ่มแน่นอนนะครับ ราคาแสนต้นๆได้รถสวยๆ ปี 2013 นะครับ ระบบกุญแจสมาร์ทคีย์นะครับ มี push start ด้วยครับ นี่ครับ ชุดแต่งสวยๆ ยางใหม่ แม็กใหม่ เอาไปใช้งานกันนะครับ 129,000 บาทนะครับ รถอยู่มีนบุรีนะครับ ใครถูกใจเข้าใจสนใจ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียด บริการจัดไฟแนนซ์ให้นะครับ สวยๆครับ ใครกำลังหามอเตอร์ไซค์สักคันนะครับ ลองพิจารณาตัวนี้นะครับ จะสวยถูกใจสมาชิกหรือไม่นะครับ รถสภาพงามมากๆนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ฝากไว้ด้วยกับ Eco Car Mitsubishi Mirage ปี 2013 นะครับ มี push start นะครับ คันนี้สบายๆครับ ฝากไว้ด้วยครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับมีนบุรี จะส่งให้ได้ทั่วไทย